ทัวร์จ่อแมทธิวดีนปมพูดแรงใส่ ลีเดียจี้ใจพลอยเฌอมาลย์ทัวร์จ่อแมทธิวดีนปมพูดแรงใส่ลีเดียจี้ใจพลอยเฌอมาลย์ไม่เห็นด้วยคบคลอดีนอยากให้มีลูกชาวเน็ตลั่นชายแท้มากเรียกได้ว่าดราม่ามาจ่อถึงตัวเลยทีเดียวสำหรับหนุ่มแมทธิวดีนสามีของลีเดียสรันรัตน์ที่ก่อนหน้านี้ถูกโยงถึงประเด็นคู่รักเตรียมหย่า ซึ่งทั้งสองคนก็ได้ออกมาเผยว่าไม่ใช่และต่อมาแมทธิว ก็ได้พูดในรายการ DNES Dynasty ประมาณว่าเขาอยากมีลูกเพิ่มในขณะที่ลีเดียอยากกลับไปทำงานเป็นนักร้องแต่แมทธิวก็ตอบกลับว่าไม่เห็นความเป็นศิลปินในตัวเธอเลยจนล่าสุดชาวเน็ตได้เอาคลิปรายการนี้มาเผยแพร่ทำให้หลายคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมาย ซึ่งกระแสส่วนใหญ่ไปในทางลบทั้งหาว่าเป็นชายแท้และแสดงความคิดเห็นต่างๆอีกมากมายรวมถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับพลอยเฌอมาลย์ด้วยที่ช่วงหนึ่งของรายการแมทธิว และลีเดียได้มีการพูดคุยกันใจความว่าไม่อยากให้พลอยคบกับคลอดีนอีกทั้งยังถามต่อหน้า